สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับสำหรับในรายการข่าวนี้นะครับผมจะนำข่าวเกี่ยวกับทหารต่าง TNLA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าอย่างน้อยสองแห่งในจังหวัดน้ำคำและในจังหวัดเจอกแมยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเมื่อในวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาในช่วงเวลาสองทุ่มนั้นทหารต่าง TNLA ได้ทำการปลุกยึดฐานทัพฐานเมืองหลวงที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเจอกแมนั้นหนึ่งแห่ง ในขณะที่ฝ่ายทหารต่าง TNLA ได้ทำการปลุกโจมตีอยู่นั้นนะครับฝ่ายทหารพม่าได้ทำการวิ่งหนีกระจัดกระเจิงจึงทำให้ฝ่ายทหารต่าง TNLA เขานั้นสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าอย่างน้อยสิบสามกระบอก และสามารถยึดได้เครื่องยิงลูกระเบิดแปดสิบมมหกสิบมมหนึ่งเครื่อง และกระสุนปืนระเบิดปืนใหญ่ของทหารพม่าเครื่องใช้ในสงครามอีกจำนวนมากนะครับ ในวันเดียวกันนั้นเองนะครับในช่วงเวลาเที่ยงคืนนั้นทหารต่าง TNLA สามารถบุกยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าฐานเมืองวีนะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดน้ำคำ ทางฝ่ายทหารต่าง TNLA สามารถขับไล่ทหารพม่าออกจากฐานทัพเมืองวีได้สำเร็จ ฐานเมืองวีนี้นะครับฝ่ายทหารต่าง TNLA เริ่มปลุกโจมตีทหารพม่าตั้งแต่เมื่อในวันที่สองธันวาคมที่ผ่านมา โดยฝ่ายทหารต่าง TNLA ใช้เวลาอย่างน้อยสี่วันถึงจะสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแห่งนี้ได้สำเร็จ ที่ฐานทัพแห่งนี้นะครับฝ่ายทหารต่าง TNLA สามารถยึดได้อาวุธปืนอย่างน้อยสิบกระบอกเครื่องยิงลูกระเบิดหนึ่งเครื่องกระสุนปืนของทหารพม่าอีกจำนวนมากนะครับ เริ่มตั้งแต่เปิดปฏิบัติการหนึ่งศูนย์สองเจ็ดในวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนถึงในวันที่ห้าธันวาคมนี้ฝ่ายทหารต่าง TNLA สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบสามแห่งนะครับไม่ร่วมกับที่กลุ่มพันธมิตรทหารโกก้างยึดได้นะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารต่าง TNLA และทหารพม่าในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ นอกจากนี้นะครับมีรายงานว่ากองทัพอารากัน AA ก็สามารถยึดได้ฐานทัพใหญ่ฐานตะลุยอายของทหารพม่าเหมือนกันนะครับ เมื่อในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาหกโมงเช้านั้นกองทัพอารากัน AA ได้ทำการเริ่มปลุกโจมตีฐานตะลุยอายจนถึงในวันที่สี่ธันวาคมนะครับในช่วงเวลาบ่ายโมงสี่นาทีนั้นทางฝ่ายทหารอารากันจึงสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแห่งนี้ได้สำเร็จ ทหารอารากันกล่าวว่าทางฝ่ายเราใช้เวลาปลุกโจมตีฐานพม่าอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ถึงจะสามารถยึดได้ฐานทัพของฐานพม่าแห่งนี้ ในขณะที่ทางฝ่ายเราปลุกโจมตีฐานพม่านั้น ถูกฝ่ายทหารพม่ายิงปืนใหญ่ตอบโต้ ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดช่วยอย่างหนัก ฝ่ายเราก็ไม่ยอมท้อไม่ยอมถอย ถึงจะสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแห่งนี้ได้สำเร็จนะครับ เกี่ยวกับการปลุกยึดฐานทัพของทหารพม่าในครั้งนี้ ไม่มีการรายงานการบาดเจ็บและเสียชีวิตของทั้งสองฝ่ายแต่อย่างใดนะครับ ฐานตะดูอายของทหารพม่าแห่งนี้นะครับ
啊，这是龙的这个
เป็นฐานยุทธศาสตร์สำคัญของทหารพม่าแห่งหนึ่ง
高处啊是没长了。
ที่ใช้ในการขนส่งเสบียงอาหารและเสริมกำลังพลไปในพื้นที่ต่างๆในรัฐชิน รวมถึงการควบคุมเส้นทางการค้าชายแดนระหว่างพม่าและบังกลาเทศด้วยนะครับ ส่วนในพื้นที่รัฐกะชินนะครับ มีรายงานว่ากองทัพกะชิน เค ไอ เอ และกองกำลังกลุ่มปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ บุกโจมตีฐานรักษาการของกองทัพอากาศพม่าในจังหวัดเมืองยางเหมือนกัน เมื่อในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ในช่วงเวลาตอนเช้านั้น ทหารคชิน เค ไอ เอ กองร้อยสามสิบห้า และกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ ร่วมกันปลุกโจมตีด่านตรวจค้นด่านรักษาการโรงไฟฟ้าที่ตั้งอยู่บนถนนใหญ่แห่งหนึ่งในพื้นที่อินต่อและเมืองยาง แต่ก็ไม่สามารถยึดฐานทัพของทหารพม่าดังกล่าวได้นะครับ ส่วนในเขตแจ้แกงนะครับ หรือภาคสกายนั้นมีรายงานว่าเมื่อในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนั้น ฝ่ายทหารพม่าที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่กองอ่องเจยะนะครับ ได้ทำการยิงปืนใหญ่เข้าไปตกใส่ในหมู่บ้าน ได้ทำการยิงปืนใหญ่ตกใส่หมู่บ้านต่านและส่งผลทำให้ชาวบ้านเสียชีวิต สาม คน และได้รับบาดเจ็บอย่างน้อย สาม คน รวมเด็กอายุ สองขวบ หนึ่ง คนด้วยนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวว่าในพื้นที่ทหารพม่ายิงปืนใหญ่ใส่หมู่บ้านนี้ ไม่ได้มีการปะทะสู้รบกันกับกลุ่มใดนะครับ ฝ่ายทหารพม่าตั้งใจยิงปืนใหญ่ใส่หมู่บ้านเสียเอง นอกจากนี้นะครับ เมื่อในวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมานั้นก็ทหารพม่านะครับ ได้มีการจับกุมชาวบ้านอย่างน้อย สิบเอ็ด คน มัดมือไว้ในบ้านหลังหนึ่งนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะจุดไฟเผาหมู่บ้านหลังดังกล่าว และจุดเผาชาวบ้านอีก สิบเอ็ด คนทั้งเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าผู้ก่อการร้ายที่กระทำต่อประชาชนอย่างไร้มนุษยธรรมนะครับ
แม่นแม่นสองลำกลมเลยนะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพม่าและเป็นความโหดเหี้ยมของทหารพม่าที่กระทำต่อประชาชนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ